อืมมาแล้วครับ ส้มตำสั่งจากแก๊ป
คือ คือดองก็ไม่งั้นนะ
ร้อยแปดสิบสี่บาท นี่ส้มตำ คือทั้งส้มตำทั้ง ทั้งไก่ย่างเนี่ยนะรวมไปแล้วร้อยแปดสิบสี่แต่ไม่รู้ว่า ตัวไหนราคาเท่าไหร่แต่มันรวมกันทั้งหมดเนี่ยร้อยแปดสิบสี่บาท ให้น้องเป็นคนสั่งฮะ เขาก็เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี้แล้วก็ผมก็สแกนจ่าย นะ สแกนจ่ายเขาบอกว่าร้อยแปดสิบสี่บาท ตามออเดอร์นะฮะ โอ้ไม่ใช่ มันไม่ใช่ไก่ย่างนี่ก็ ลาบหมูบ่ ลาบหมู ลาบหมูนี่เอง ดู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  ซูมมันจังหน่อย
เขาเรียกอะไร
อืมลาบหมู
ย่างย่าง ย่าง บอกว่าคือ
ลาบหมูย่างวะ
แต่เขาอื่นยังไม่รู้ เขาเคยกินนักเยอะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาดไม่ได้คือข้าวเหนียวนี่
แม่มันติดข้างในเขาเขาติดในเขาเก้าตัน
หืม โอ้อันนี้ข้าวเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวใหม่มากัน เอ๊ข้าวเหนียวมาแล้ว นี่ มีผักแนมมาด้วย กับเขียว
ผักเขียว ผักเขียวบ้าน
ส้มตำ
พูดเป็นลูกกินข้าวไป
อืม อืม ข้าวเหนียวอย่างนี้นะ ดวงอย่างเงี้ย แล้วก็ปั่นนี่ ปั่นอย่างนี้เลย อืม เโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ